สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้อยู่กับผมโตนะฮะ แล้วก็อยู่กับเกม Two Point Campus นะครับผม <laughs> คือก่อนหน้านี้มันจะมีเกมที่ชื่อว่า Two Point Hospital ใช่ไหม ที่เอาไว้บริหารโรงพยาบาล อันนี้ Two Point Campus ก็คือบริหารโรงเรียนนั่นเองนะ ซึ่งผมสนใจมากเพราะผมดูตัวอย่างแล้วมันมีเนี่ย โรงเรียนเวทมนต์นะ แล้วผมโคตรอยากลองเลย ผมก็เลยเล่นไปนิดหน่อยแล้ว แต่ยังไม่ได้เล่นโรงเรียนเวทมนต์สักทีนะครับ มันให้เล่นโรงเรียนที่เป็นโรงเรียนธรรมดา แต่ว่าผมก็เล่นไปพักใหญ่แล้ว นี่ไง เฮ้ย อะไรอ่ะเฮ้ย อันนี้ผมไม่รู้แฮะ New Campus โอ้ Campus ใหม่ Unlock เหรอ อะไรอ่ะ Piazza Lanata อ๋อ ไอโรงเรียนสอนทำพิซซ่าเหรอ เฮ้ย จริงปะเฮ้ย เอาเลยดีวะ เอาเลยดีวะ <laughs> เดี๋ยวผมพาไปดูโรงเรียนที่ผมไอ้นั่นก่อน อยู่ไหนวะ โรงเรียนที่ผมเรียน เอ้ย ไม่ใช่เรียนทำ นี่ไงโรงเรียนนี้ ดูครับ ความสุขของเด็กๆผมนี่ เยอะนะทุกคน แต่ว่าไหนๆเราก็เริ่มใหม่แล้ว เรามา อุ๊ย นี่โรงเรียนเวทมนต์ป่ะ อะไรเนี่ย Milton University อุ๊ย ใช่ดิ ทรงอย่างเงี้ย อุ๊ย ทรงอย่างงี้ใช่เลยเนี่ย ใช่นะ ผมรู้สึก หรืออันนี้วะ อันนี้คืออะไร Noble Street Defend your camp อ๋อ Defend <laughs> ไม่รู้ เดี๋ยวค่อยมาดู ในนี่ แต่อันนี้ผมเล็งไว้ Get Star in Piazza Lanata แสดงว่าต้องไปเล่นโรงเรียนทำพิซซ่าก่อน จัดไปดิครับ ไป ผมพอมีพื้นฐานอยู่บ้างแล้ว เดี๋ยวเจอ จะรุ่งให้ดูโรงเรียนสอนทำพิซซ่าเหรอ มันจะไปยากสักแค่ไหนกันเชียว เอาครับ เริ่มยังไง เอ้ย เดี๋ยวก่อน นี่ต้องบริหารทั้งเมืองเลยปะเนี่ย ยินดีต้อนรับสู่ Piazza Lanata นะครับ ที่ที่คุณจะเจอ Cobblestone และ Stunning Cobble เหรอ คืออะไรนะ อันนี้ไม่เข้าใจเหมือนกันนะ มีนักเรียนหลายคนที่กระตือรือร้นที่จะพิสูจน์ตัวเอง ในการแข่งขันทำอาหารในเมืองนี้เหรอ แต่ชีวิตที่อยู่หน้าเตาเนี่ย สามารถเปลี่ยนเชฟที่มีความทะเยอทะยานให้กลายเป็นเชฟที่เหงื่อแตกได้ <laughs> ออกมาเล่นคำบอก aspiring กับ perspiring นะ พวกเขาจะร่วงโรยจากแสงสปอตไลท์หรือไม่ หรือว่าเขาจะสามารถรับแรงกดดันเพื่อที่จะทำอาหารที่แสนวิเศษได้นั่นเองนะครับ โอ้โห แค่นี้ก็บิวแล้วอ่ะ เอาอ่ะ hello แล้วเอ้ย ดีเจซูเชฟเหรอ เริ่มแรก lecture theater โอเค เฮ้ย ผม stop ก่อน ถ้าเรา อ๋อ ยังไม่เริ่ม year นี่นะ manage course นี่เรามีคอร์สแล้ว นี่คอร์สอะไรอะ gastronomy เหรอ อ๋อ gastronomy น่าจะเกี่ยวกับเรื่องควบคุมไฟหรือเปล่า ผมว่าใช่แน่เลย อ๋อ อันนี้เรามีอยู่แล้วนะ คอร์สนี้ โอเค เริ่มแรกเรามาทำ lecture theater นี่ว่า lecture อยู่ไหน นี่
I know
1 2 3 4 นี่
and I'm
ด้านบนเขาจะมีบอกอยู่ว่าห้อง lecture ขั้นต่ำต้อง 4 คูณ 4 แต่เราไม่ครับ
use it.
เราต้องลงทุนให้เด็กๆ นี่ชิดๆไปเลย
Excellent.
อ่ะ น่าจะพอแล้วนะ หมายถึงว่าขนานกับกำแพงตรงนี้ ต่อไปนี่กำแพง ไม่ใช่กำแพงเขาเรียกว่าที่เอาไว้ยืนพูดนะ แต่จัดให้มันตรงกลางก่อนครับ จัดให้มันตรงกลาง นี่กลางยัง โอเค กลางแล้วนะ ต่อไปเอาเป็น อ่ะนี่อัฒจันทร์อัฒจันทร์เอ๊ะมันกว้างไปปะวะเอ้ยแต่ได้อยู่แต่ได้อยู่นี่นี่กลางโบ๊ะเอ้ยหรือเราสร้าง2อันไง เอ้ยเดี๋ยวก่อน ค่อยๆเงินเรายังไม่เยอะแล้วก็ประตู เอา2ฝั่งแล้วกันให้มันดูแบบเป็น university นะตกแต่งครับนี่ต้นไม้2ฝั่ง ต้นไม้2ฝั่ง คือของตกแต่งเนี่ยมันจะช่วยเรื่องการ up level ของห้องนั้นๆด้วยนะทุกคน นี่เราสร้างเสร็จแล้ว เอาเป็นว่าเดี๋ยวค่อยมาเพิ่มเติมนะถ้าเรามีตังค์มันบอกว่าให้เปิด build menu ขึ้นมานะ build menu แล้วก็เฮ้ยอันนี้ปะ Savory Kitchen Savory Kitchen อันนี้ไงเฮ้ยแล้ว Savory Kitchen คืออะไรผมไม่รู้นะครับอันนี้ใครรู้บอกได้นะครับมันต้อง6คูณ6ใช่ไหม6คูณ6จัดไปใหญ่อยู่เหมือนกันนะห้องนี้ เราประตูไว้ตรงนี้ได้ไหมอยากไว้ชิดๆอะชิดกำแพงอะแบบชิดกว่านี้น่าจะได้สิ ชิดนะครับชิดชิดนี่ อ๋อนี่ไงห้องเตาห้องเตา ห้องเตา ลืมบอกไปว่าถ้าห้องยิ่งกว้างมันก็จะยิ่ง level up นะห้องนะ เดี๋ยวค่อยตกแต่งแล้วมีเงินค่อยตกแต่งเฮ้ยดูดิดูดีจังเลย ดูดีจังเลยรู้สึกอุ้ยมีซอสด้วยอะโวคาโดหรือเปล่าหรือน้ำแอปเปิลไม่รู้แล้ว gastronomy teacher อ๋อ อาจารย์สอนเรื่องดูแลไฟนี่ไงมีอยู่คนเดียวอันนี้หรือเปล่าอันนี้ต้องอันนี้แหละ ไปครับอาจารย์ฝากด้วยนะครับยอนตุ้ม start academic year โอเคเริ่ม manage course ไม่ต้องแล้วเพราะมีอยู่คอร์สเดียว ไปครับเอาละ ทีนี้เรามาดูว่ามันจะให้เราทำอะไรกันบ้างเข้าได้แล้วครับนักเรียนครับอ๋อยังไม่เริ่มเรียนนี่เรามีตารางเรียนให้ดู เราจะเริ่มเรียนเริ่มเลคเชอร์นะครับคาบเลคเชอร์ปีแรก ช่วงกันยา เริ่มเรียนนานเหมือนกันนะ campus ต้องเลเวล3ฉะนั้นผมสร้างไอ้นี่ดีกว่าผมสร้างหอพักดีกว่า หอพักเพราะว่าเดี๋ยวต้องมีนักเรียนมานอนแน่ๆเอาเป็นว่าหอพักมันต้องใช้2คูณ2นะครับเรา4คูณหรือ4คูณ4ไป4คูณ4ไปแล้วกันอ่ะ4คูณ4อ่ะ4คูณอุ้ยใหญ่ไปปะวะ4คูณ3ก็พอแล้วตังค์ไม่มี <laughs> สร้างประตูสร้างประตู คือผมจะสร้างแบบว่าให้มันนอนได้2คนน่ะ มันจะได้แบบบรรจุเด็กได้เยอะๆยิ่งเราสร้างเตียงเยอะอะไรเงี้ยมันจะบรรจุคนได้เยอะนะครับอันนี้คือข้อดีอันนี้คือข้อดี โอเคเราจัดเตียงมันจะชิดหน่อย มันเสียดายมันมองทะลุไม่ได้เนาะ โอเค เอียงนิดหน่อยนะครับแต่ว่า ใช้ได้อยู่ นี่ดูเรียนแล้วเรียนแล้วเอาหวัดดีนะครับหวัดดีนะฮะสวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับวันนี้เราจะมาเรียนกันในเรื่องของวัตถุดิบนะฮะจะมีดาวไม่ใช่ตะกี้จะมีเนื้อนะฮะมี Onion หรือเปล่าไม่รู้แต่ข้างหน้านี่เป็นเค้กเหรอเนี่ย เรียนเรื่องเค้กเหรอไม่ใช่พิซซ่าเหรอแล้วนี่ก็คือระดับน้ำที่ต้องดูไว้ให้ดีๆนะนักเรียนคนนี้เก่งมาก คนนี้จดอยู่ดีมากนะ ดีมากตั้งใจฟัง เอ้า level up ว่ะนักเรียน <laughs> นักเรียน level up เฉย โอ้ตั้งใจเรียนดีดิเด็กหน้าห้อง เออดี แต่ว่าตอนนี้เราต้องสร้าง campus ให้เวล3ถ้าเรายิ่งสร้างห้องอะไรต่างๆ ดีใช่ไหมมันก็จะดีไปด้วย อันนี้คือมีคนเรียกโอ้นี่คือรายได้ของเดือนนี้ของเราครับ5,000เหรียญนะ5,000เหรียญโอ้ใช่เราต้องสร้างห้องสมุดไว้ให้เด็กทำการบ้าน นี่ใกล้ๆหอแบบว่า ทำงานเสร็จปุ๊บ ไปนอนสบายLibrary library อันนี้เป็นมุมทำการบ้าน มุมทำการบ้านฉะนั้นไปเลย หมุนนี่มุมทำการบ้านต้องทำตรงนี้เอาสัก2โต๊ะไป เงินมาอีกแล้วเหรอโอ้เดือนนี้ได้ตั้ง10,000แล้วก็เราต้องมี คนคอยดูห้องสมุดนะครับเอาไปเลย
Telling us the coolest way to get around the county.
เอาไปเลย2คน ยิ่ง ลงทุนเยอะยิ่งดีเอ้ยเอาคนเดียว <laughs> เดี๋ยวจนเดี๋ยวจนเดี๋ยวจนเรามาดูกันว่าเขาต้องการอะไรห้องน้ำห้องน้ำ
You don't have to drive. You can look at the scenery, check your phone,
ใช่ใช่ใช่เอาห้องน้ำไว้ตรงไหนดี
all the fun stuff you usually do while driving.
ห้องน้ำควรไว้ตรงหอไหม
But this way, it's much more safe.
เอาห้องน้ำไว้มุมนี้แล้วกันอ่ะนะห้องน้ำไว้มุมนี้ เออมันมีห้องน้ำแล้วมีห้องอาบน้ำด้วยนะเออเอาห้องอาบน้ำไปก่อน โอเคแล้วก็ เราขี้เกียจสร้างครับเราก็ copy มาสิ copy มา แล้วก็เอาห้องน้ำต่อห้องส้วมโอเคเราตั้งมาตรงนี้เลย โอเคครับมา <laughs> เอาตั้งใกล้ห้องเลคเชอร์เลยเอาไว้แบบว่าขี้ไปแล้วก็ฟังการเรียนไปนะเป็นไงเด็กเรียนปะ Build private tuition room หรอ private tuition room private อ๋อห้องติวส่วนตัวเลยเหรอ อุ้ยอันนี้เพิ่งเห็นอันนี้เพิ่งเห็น งั้นเรา เอาไว้แถวนี้ไหม นี่เขา3x2พอ ให้มันแบบว่ามีการเรียนการสอนแบบจริงจังไปเลยเผื่อต้องการหาความรู้ก็ไปห้องสมุดต่อเลยเป็นไง โอเคครับ อันนี้ขยับนิดนึงให้มันชิดกำแพงได้ไหม นิดนึงนิดนึง ดีดีสวยงาม complete แล้วแล้วก็ต้องจ้างคนต้องจ้างเป็นอ๋อต้องเป็นคนนี้ด้วยแฮะอันนี้อ๋อนี่ไงเขามี skill บอกอยู่ private tuition room private tuition room ยัดเข้าไปเลยครับ ต่อไปนี้เด็กเราจะฉลาด อุ๊ยเราต้องการคนทำความสะอาดด้วยนะเอาจริงๆเดี๋ยวก่อนขอห้องดูห้องนี้มันบรรจุได้กี่คนเนี่ย11โอเคได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ เอาคนทำความสะอาดมาก่อนอ่ะสัก2คนสัก2คน โยนไปตรงนี้เลย โยนเลย โยนไป2ฝั่งแล้วตรงนี้ผมจะทำเป็นไอ้นี่เลยครับเป็นที่กิน อร่อยอร่อยห่อเอาไว้มุมไหนดีผมตั้งไว้มุมนี้แล้วกันตั้งไว้มุมนี้ ไม่ต้องตกใจนะฮะเกมมันจะเร่งนิดนึงเพราะว่าเราต้องแข่งกับเวลานี่ผมจะ stop ก็ได้นะแต่ว่าอยากลองงี้ก่อน นี่ไง วางปุ๊บมากดเลย เร็วจัด เร็วจัดนี่มันมีตู้ฮอทดอกด้วยนะ ตู้ฮอทดอกตู้พวกเนี้ย แต่ว่ามันต้องจ้างคนมาด้วยอะ แล้วก็อันนี้เก้าอี้เอาไว้ให้นักเรียนนั่งคุยกันครับ เผื่อเขาจะมา สานสัมพันธ์กัน Build Student Union Student Union What is Student Union วะ มันเป็นที่ไว้กินเลยเหรอ ใช่ป่ะอุ้ยใช่แน่ๆเลย เฮ้ย หรือว่าเราจะเอามาวางแทนพวกนี้เลยวะ เฮ้ย น่าสนใจนะ ขายโต๊ะทิ้งครับ ขายโต๊ะทิ้ง <laughs> ผมวางตรงนี้เลยดีกว่า Student Union นะ ปาบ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  เข้าตรงนี้เลย เสียงดังหน่อยนะครับ เด็กหอทั้งหลาย เสียงดังนิดนึงแต่ว่า จำเป็นครับจำเป็น <laughs> โอเค แล้วก็วางเก้าอี้ดี โอเค โอเคตะกี้ถังน้ำหายใช่ไหม ไม่เป็นไร เติมได้ เติมได้ นี่ใครอยากกินน้ำเปล่ามากดตรงนี้เอา อุ๊ย อะไรอะเงินติดลบหรือเปล่า เงินติดลบเปล่า อุ๊ย หูเงินติดลบเฉย อุ้ย ผมเพิ่งเคยเล่นแล้วเงินติดลบ เดี๋ยวก่อนนะ เราสร้างอะไรเยอะเกินไปหรือเปล่า เฮ้ย อันนี้เราต้องจ้างคนมาด้วยเหรอ โอเค จ้างคนก่อน เฮ้ย เงินเราน้อยครับ เงินเราน้อย เรา อันนี้ไปก่อน โอเค สงสัยเป็นเพราะผมจ้างคนไปเยอะแน่ๆเลย เฮ้ย คนเขามาเยอะนะ เอาจริงๆคนมาเยอะนะ schedule อ๋อ กดที่นี่ แล้วก็ schedule เหรอ นี่ไง อ๋อ อ๋อ มันมาทำไอ้พวกนี้ได้ แบบว่าทำปาร์ตี้ โอเค เราเลือกตารางได้เหรอ อ๋อ ไม่งั้นเดี๋ยวนักเรียนจะเครียดเกินไปใช่ไหม ตอนนี้เราเรียนอยู่ในช่วง January ใช่ไหม ก็คือมกรา เดี๋ยว February ต้นเดือน โอเค ครึ่งเดือนแรก โอเค สนุกไปเลย สนุกไปเลยครับ ครึ่งเดือนแรก เอาให้เต็มที่ 15 วันนะ เด็กๆ อันนี้เขาต้องการอะไรอะ อันนี้ถ้ายิ่งทำตามนี่ เขาเรียกว่าอะไรล่ะ ค่าความสุขนักเรียนจะเพิ่มขึ้นนะ ฉันรู้ ฉันชอบเพื่อนของฉันน่ะ แต่ฉันไม่รู้ว่าฉันชอบเพื่อนของฉันได้ยังไง อ๋อ LGBT เหรอ อ่ะได้สิ ได้ได้ได้ สนับสนุน สนับสนุน เรานี่เลยกลางน้ำพุแบบหวานๆด้วยตรงนี้ตรงนี้ เอา ก่อนเข้าโรงเรียนดีกว่า เขาจะได้สดชื่นกันใช่ไหม นี่ครับ ตอนนี้นักเรียนเขากำลังแลกเปลี่ยน อุ้ย ฮอทดอก ฮอทดอก งำๆแล้ว งำๆ อุ้ย ทุกคน ขยะ อุ้ย เดี๋ยว <laughs> มันกึบเข้าไปเลยเหรอ มันกึบเข้าไปได้เลยเหรอ เก่งไปเปล่าเดี๋ยว อุ้ย มาแล้วว่ะ ว้าว นี่นะครับ นี่คือเทคที่เราจัดไว้ โห ดูดิ ดูตาราง ถ้าเทียบกับครึ่งตารางนี่ก็คือครึ่งเดือนเลยนะ ยืนเต้นกันอยู่ครึ่งเดือน <laughs> ใช้ได้วะ ยืนเต้นกันอยู่ครึ่งเดือน โอเค เด็กๆมีความสุขเราก็ดีใจนะฮะ ปาร์ตี้เสร็จสิ้นแล้ว ฉันไม่เห็นอะไรแบบนี้มาหลายวันแล้วนะเนี่ย ฉันค่อนข้างมั่นใจเลยว่าเด็กๆจะต้องมีความสุขแน่นอน แน่นอนสิ แต่ตอนนี้มาดูเงินก่อน โอ้ย ขึ้นมา Funny Film Event Unlock โอ้ มี Event Unlock ด้วยเหรอ โอ้ยตอนนี้อาจารย์เสียพลังงาน อาจารย์ต้องการพัก โอ้ อาจารย์ต้องการพักผ่อนใช่ไหม ได้สิครับ ผมลืมไปเลยว่าเราต้องสร้างห้องพักผ่อนให้อาจารย์ด้วย อยู่ไหนนะ Staff Room Staff Room Staff Room ต้องใช้3คูณ2แล้วก็นี่ คือตอนนี้เงินเรามีน้อยนะครับ ต้องใช้สอยอย่างประหยัดมากๆนะ <laughs> ตอนนี้ แล้วก็หน้าต่างติดให้หน่อย ให้มีแสงอะไรเข้ามา โคมไฟเก๋ๆ นี่สองฝั่ง ไม่เอาดีกว่า ไม่เอาเพราะว่ามันติดไม่ได้ แค่นี้ครับ โอเค staff จะได้พักผ่อนได้ เงินมาอีกแล้ว โอ้ เงินดีขึ้นนะ นี่คนนี้เด็กคนนี้ไม่ต้องเก่งแน่ๆเลยว่ะ มีค่าความเก่งไหม อ๋อ โอ้โห ขึ้นเกรด B แล้วเหรอ เด็กมันเก่งเหมือนกันนะเนี่ย โอเค แล้วต่อไปเราต้องทำให้เด็กมันขึ้นเกรด B ในคลาส Gastronomy นะ แล้วก็ Win Campus Cook Off อุ้ย อ๋อ ผมเข้าใจแล้ว แสดงว่าโรงเรียนนี้เราต้องทำให้เด็กมันไปแข่ง ขอดูหน่อยว่าอันนี้เติมอะไรได้อีก เติมได้ เติมได้ ตอนนี้เราต้องทำให้โรงเรียนเราเก่งที่สุด เราต้องเพิ่มอะไรก็ได้ที่เด็กมันต้องการเรียนนะครับ ตอนนี้ นี่แท่นสับสับปั๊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 บ แล้วก็แท่นทำอาหารใช่ไหม ผมพูดแท่นถูกปะวะ ไม่รู้ดิ อันนี้ก็เป็น อ๋อ ชั้นสูตร ชั้นสูตร หมายถึงสูตรอะ <laughs> ไม่ใช่ชั้นสูตรอะ แล้วก็สูตรอาหารใช่ไหม เราเอาไปวางไว้ตรงนี้ได้ไหม ไม่ได้ครับ มันชิด มันชิด ไม่เป็นไรวางนี้ก็ได้ รกนิดนึงนะ รกนิดนึง แต่ว่าทุกคนเกรด A แน่นอน ทุกคน <laughs> เกรด A ชัวร์ ผลักดันเต็มที่ครับ จังหวะนี้ ตอนแรกผมว่าผมจะสร้างแบบโซนเอาไว้นั่งเล่นเลยตรงเนี้ย แต่คงไม่จำเป็นแล้วมั้ง club stand วาง สร้าง club stand 1อัน แล้วก็เอานักเรียน3คนไป join club club sandwich power nap club คืออะไรอ่ะ วางตรงนี้ได้ <laughs> เฮ้ย อยากลองเหมือนกันเนี้ย คืออะไรอ่ะ อยากรู้ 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 อยากลอง อ่ะ ลองเลย ไหนๆมันให้สร้างแล้วเราก็ลองไปเลย เดี๋ยวผมขอขยับแบบให้มันชิดกำแพง โอเค เฮ้ย มีนักเรียนมาลองวะ นักเรียน เฮ้ย ลอง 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 ไหนขอดูที่มันคืออะไรอ่ะ Join Power Nap Club อ๋อ Power Nap Club ก็คืองีบนี่ <laughs> Join Club ที่ไว้นอนนะครับ Join Club Join Club อ๋อ มีชมรม มีชมรม โอเค นักเรียนจอยไป3คน เอ้ย 2คนแล้ว จะครบแล้ว จะครบ3แล้ว เรามาดูรายได้ปีนี้ โอ้ ทำไมลดอ่ะ staff ค่า staff เหรอ อ๋อ เพราะเราเพิ่งจ้าง staff คนนั้นไป มันเลยแพง ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร Sleepy Sheep What is Sleepy Sheep โอเค เดี๋ยวค่อยสร้าง อันนี้เก้าอี้แห่งรัก เราก็ต้องสร้างกันนะครับ เก้าอี้แห่งรัก เสียดายเนาะ มันวางข้างในไม่ได้ ดูดิ เก้าอี้แห่งรัก เราสร้างงี้เลย นี่ สองฝั่ง สองฝั่ง แล้วก็ที่เด็กมันอยากได้อะไรนะ Sleepy Sheep เหรอ Sleepy Sheep งั้นต้องวางข้างๆนี้ป่ะ เราไปดูเด็กเรียนกันเราไปดูเด็กเรียนกันอุ้ยโอ้โห เตามันใหญ่มากเลยนะ <laughs> เบอร์เกอร์เหรอทำเบอร์เกอร์เหรอ คนนี้กำลังปั๊มแป้งนะฮะปั๊มสูตร ใส่สตรอเบอรี่จิ้มไปหนึ่งทีนะครับผม แล้วก็ เลือกเป็นน้ำกีวีต่อนะฮะแล้วก็แป้งเอามาประลมอะไรล่ะเอามาผสมกันเป็นอะไรก็ไม่รู้นะฮะแล้วคนนี้ก็มาทำงานดีมากนะระหว่างเขาเรียนกันอยู่มาซ่อมโป๊กโป๊กอ๋อเด็กคนนี้เปิดสูตรหนังสือ วิดูดี detail มันโอเคนะเนี่ย เหมือนเขาดูสูตรอะไรอยู่สักอย่างอ่ะ <laughs> มันหน้าเดียวกันอะ มันเมนูเดียวกันเลย <laughs> โอเคไม่เป็นไรถือว่าเราไม่เห็นอันนี้เขากำลังหั่นผักอยู่นะครับตะกี้เหมือนเห็นหย่อนแตงกวาลงไปแล้วมันก็จะพุ่งจากสายนี้นะท่อนี้เข้าไปในเตาใหญ่นี้นะครับ เด็กคนนี้ก็น่าจะทำดูแลเรื่องฐานนะฮะ เรื่องความร้อนของเตานะครับแล้วคนนี้ก็น่าจะปิ้งย่างอยู่นะครับผมถือว่า ใช้ได้ฮะ ชัยชนะจะต้องเป็นของเราอีกไม่นานเอ้าเฮ้ยติวเตอร์ไปไหนอะ ฮัลโหล ฮัลโหลติวเตอร์คนนี้เปล่า อ๋อโอเค โอเค <laughs> นึกว่าติวเตอร์โดด โอเคติวเตอร์แค่ไม่อยู่โต๊ะนะตกใจ โอ้โหเงินเรายังไม่ดีขึ้นเลยครับเงินเรายังร่วงอยู่เลยนะฮะตอนนี้อะไรอ่ะเขาต้องการอะไรอ่ะ list of อุ๊ยรู้สึกว่า มันจะ เรียนตกกันเหรอ น้องแล้วทำไงให้มันเรียนไม่ตกอ่ะ Teacher need private tuition room one โอเค รู้แล้วแล้วนี่ไง teacher กำลังมา แค่ teacher ไปห้องส้วมเอง <laughs> แหม โอเค accept ไป วิอะไรอ่ะ The food chain ทุกคนรู้ว่าคุณน่ะไม่สามารถทำอาหารที่ดีได้หรอกถ้าท้องว่างอยู่ ดีเจซูเชฟเนี่ยกำลังเสนอโบนัสให้เราเพื่อที่จะทำให้นักเรียนเนี่ย มีกำลังใจในการเรียนต่อไปขอบคุณครับ ขอบคุณครับโอ้ยอย่างน้อยเราก็ได้เงินมาวะ เฮ้ยถึงแม้ว่าการเงินเราจะร่วงนะฮะแต่ว่านี่โรงเรียนเราโอเคนะ 57% แล้วเราต้องทำให้เกรดอะขึ้น B ก่อนที่จะจบปีการศึกษาเฮ้ยแล้วทำไมไอคนนี้มันโง่คนเดียวเฮ้ยตั้งใจเรียนปะเนี่ยฮะเราตั้งใจเรียนหรือเปล่าหรือว่าอาจารย์สอนไม่ดีเหรอ เดี๋ยวเช็คเลยอาจารย์เดี๋ยวโดนเช็คหรอกถ้างั้นเราทำห้องเลคเชอร์ให้มันดีขึ้นดีกว่าทุกคน เฮ้ยห้องเลคเชอร์มันสามารถยัดกิจกรรมได้เฮ้ยนี่ไง fun film ไหนๆก็ไหนๆแล้วจัดกิจกรรมให้เด็กๆเลย <laughs> จัดกิจกรรมเลย นี่เดือนนี้เดือนสุดท้ายพอดีนี่เสียไป 4,000 อย่างน้อยก็ทำให้เด็กมีความสุขได้ เนี่ยไม่เข้าใจหรือเราจ้างนักครูไม่ดีหรอ ไม่น่าเกี่ยวนะครับ เงินก็โดนตัดลบไป มันไม่ยอมไปเรียนเองหรือเปล่าเนี่ยฮะ เด็กคนนี้ก็ไม่มีอะไรผิดปกตินี่นะ Risk of failing of the มีความกังวลว่าจะเรียนตกนะฮะทำไมเด็กเขาไม่เข้าไปอ้าวชิปก่ายแล้ว หมดคาบแล้วครับผม ทุกปี ทุกชั้นปีหมดคาบแล้ว ตอนนี้เด็กมานั่งดูหนังสือ ผมยังดูไม่ถูกว่าเราจะรู้ได้ไงว่าทำให้เด็กคนนี้เรียนดีขึ้นได้ยังไง เพราะว่าเราก็สร้างห้องสมุดแล้วเอาไว้ทำการบ้าน สร้างห้องติวแล้วด้วยซ้ำนะครับ ตอนนี้เขากำลังดูหนัง ดูเรื่องอะไรกันอยู่ละวันนี้ขอนำเสนอมิสเตอร์จีนแล้วกันอะไม่ใช่มิสเตอร์บีนมิสเตอร์จีนแล้วกัน มิสเตอร์บีนจีนแดงนะครับผมเขาก็หัวเราะกักกักกักกันใหญ่เลยนะ เด็กมีความสุขปะเนี่ย ความสุขลด <laughs> โถ เฮ้ย แล้วเด็กที่โง่อะตะกี้เหมือนเกรดขึ้นหรือเปล่า ใช่ปะ เอา test ไม่ผ่านหรอเอ้ยไม่เป็นไรนะ
The yearly results
เอาจบปีแล้ว
I suppose.
โอ้ยังทำอะไรไม่สำเร็จเลยเกมมันไปไวมากอะทุกคน Overview ทำอะไรสำเร็จบ้างเนี่ย fail สอบตกไป1คน oh my god แต่ drop ยังไม่มี เรียนจบก็ยังไม่มีนะ เพราะว่ายังไม่ถึงปีมั้งนะคือเรามีนักเรียน10คน เรียนผ่านไป9เรียนตกไป1แล้วก็ผลเฉลี่ยในการสอบมาก็ถือว่าครึ่งๆกลางอะ 70% อะอ๋อ oh my god stop ก่อนเลยครับ stop ก่อนเลย <laughs> ในทุกๆปีเนี่ยก็ถึงเวลาที่จะทำอาหารอะไรบางอย่างที่มันหวานๆนะจำเอาไว้นะ อาหารเนี่ยเป็นเรื่องเกี่ยวกับความสมดุล โอเค อ้าวต่อไปสร้างบทเรียนใหม่ได้แล้ว อ๋อ kitchen เขาเรียกว่า sweet kitchen room 6x5 เลยเหรอ ใช้กว้างเหมือนกันนะ 6x5 แล้วก็ทำอันนี้ก่อนเลยครับ นี่โอ้โหอย่างกว้างอะยัดไปก่อนนะ <laughs> เด็กเด็กเรียนไปก่อนนะครับ เดี๋ยวไว้มีตังค์แล้วครูจะช่วยนะ อ่ะสร้างก่อน เราดูซิว่า ห้องนี้เราใส่อะไรได้บ้าง อ๋อใส่พวกนี้ได้ ใส่ไปเลยแล้วกัน โอเค ปิด ปิด อันนี้คืออะไร อ๋อเงินปันผล เงินปันผล เฮ้ย แต่ก่อนเราจะเริ่มผมว่าเก็บไว้เป็น part หน้าแล้วกันรู้สึกว่าเพลินๆ แล้วเด็กคนนี้ก็สอบตกแล้วมั้งเนี่ย โอ้โหกำลังไปจาก campus พอเรียนตก โอ้โหน่าสงสาร ไม่เป็นไรนะน้องๆ อันนี้อาจจะไม่ใช่หนทางของน้อง ถือว่าขอบคุณที่มาพยายามครับผม สำหรับคลิปนี้นะฮะ ก็จบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับผม และถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆของผมก็กดกระดิ่งไว้ได้นะ สำหรับ part หน้าจะเป็นยังไง โรงเรียนจะเจ๊งหรือไม่นะ ก็ติดตามกันได้นะครับ บ๊ายบายครับทุกคน สวัสดีครับ